คุณผู้ชมครับช่วงนี้นะครับเราจะต่อสายไปในพื้นที่ของการเลือกตั้งตำบลลมสักอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับดูที่นั่นว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างต่อสายไปที่คุณพรพันแก่นนะครับสวัสดีครับคุณพรครับ
สวัสดีครับ
คุณพรครับ
ครับผม ครับผมได้ยินไหมครับพูดอยู่ครับ
ที่ลมสักนะฮะที่ลมสักที่ขุขันธ์เนี่ยบรรยากาศการเลือกตั้ง ผมเข้าใจว่าน่าจะคึกคักไม่แพ้ที่อื่นที่มีการรายงานเข้ามาก่อนหน้านี้ไหมครับ
ครับผม ตอนนี้ก็บรรยากาศวันนี้อากาศค่อนข้างสดใสก็มีประชาชนก็ทยอยมาเรื่อยๆนะฮะ ไม่ได้เร่งรีบ เพราะว่าหน่วยเลือกตั้งก็จะติดอยู่ในหมู่บ้านใกล้ๆครับผม
ครับ ครับ ครับการอำนวยความสะดวกของกรรมการการเลือกตั้งเป็นยังไงบ้างฮะ
อ่าก็จัดเตรียมสถานที่ไว้อย่างเรียบร้อยฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่ ประจำหน่วยก็จะมีการอำนวยความสะดวกตั้งแต่ต้อนรับตั้งแต่ที่เราเข้ามาก็กล่าวต้อนรับแล้วก็ แนะนำว่าให้ดู ผู้มีสิทธิ์ที่หน้าบอร์ดแล้วก็ยื่นบัตรประชาชนเข้าไปได้เลยนะครับ
ครับครับเพราะฉะนั้นจังหวะขั้นตอนที่หน่วยเลือกตั้งนั้นไม่เป็นปัญหาเลย
อ่าไม่เป็นปัญหาครับก็มีที่จอดรถได้สะดวกสบายครับผมจากผู้ที่เดินทางด้วยรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์หรือว่าคนที่เดินทางโดยจักรยานอะไรก็แล้วแต่ตามความสะดวกครับ
ครับ ครับสภาพอากาศก็เอื้ออำนวยด้วยเช้านี้บรรยากาศที่ขุขันธ์อากาศดีใช่ไหมฮะการเดินทางฝนฟ้าไม่ได้ติดขัดใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับผมอากาศดีสดใส
ฮะ
ครับผม
ครับ เอ่อผู้คนเดินทางมาหนาแน่นใช่ไหมครับเมื่อสักครู่นี้ต้นต้นต้นรายการบอกทำนองนั้นไหมฮะ
ครับผมช่วงเช้าจะหนาแน่นแต่ว่าถ้าสายๆแล้วเนี่ยก็ค่อยๆทยอยมาเรื่อยๆ ครับผม
อ๋อจะมาตอนเช้าเยอะหน่อย
ทุกคนก็ตื่นเต้นที่ที่ ครับผมตอนเช้า
อ่า ยังไงฮะเชิญต่อเลยฮะ
ครับ ก็ทุกคนก็ตื่นเต้นที่ได้เลือกตั้งฮะก็รอคอยกันมานาน
ครับ ครับ
ครับผมกับการเลือกตั้งครั้งนี้
อืม เรียกว่าคนที่ไปใช้สิทธิ์ครั้งนี้ค่อนข้างตื่นเต้นแล้วก็ตื่นตัวด้วย หนึ่งคือมีเรื่องระยะเวลานานที่กว่าจะมาเลือกตั้งครั้งนี้
ครับผม ครับ
บรรยากาศอื่นๆเป็นยังไงบ้างเรื่องของการหาเสียงในพื้นที่ก่อนหน้านี้หรือข่าวสารเรื่องการทุจริตคืนหมาหอนอะไรเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ก็สำหรับผู้ที่เขาเลือกตั้งเขาก็มี ตั้งแต่มีรถประกาศใช่ไหมก็มีป้ายต่างๆก็ค่อนข้างจะเยอะ
ฮะ
ประกาศกันทุกวันเสียงก็ตามสายก็มีครับผม
ครับ ครับ ครับ
ครับมีมีเยอะปีนี้ผู้เลือกตั้งเยอะมากทีนี้ก็ทำให้บางทีให้ประชาชนก็ ไม่แน่ใจว่าเบอร์อะไรอะไรอย่างเงี้ยก็มัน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 เยอะปีนี้อืมก็ทุกคนก็กล่าวกันเยอะ
อืม ฮะ
แข่งขันกันเยอะ
ฮะ ครับครับพอพอจะบอกความต้องการคล้ายๆกับไม่ถึงขั้นเป็นตัวแทนเนาะแต่บอกก็ส่วนหนึ่งแล้วกันว่าที่ขุขันธ์เนี่ยเขาต้องการจะสื่อความต้องการไปถึงฝั่งของผู้สมัครสสเนี่ยยังไงบ้างในการมาเลือกตั้งครั้งนี้
ครับผมส่วนใหญ่ก็ที่นี่ก็เป็น เกษตรกรส่วนใหญ่ก็ต้องเน้นเรื่อง ช่วยเหลือทางด้านการเกษตรว่า
ครับ
ราคาให้ ช่วยพยุงราคาหรือว่า แนะนำประชาชนว่าควรทำเกษตรอะไรแบบไหนมากกว่าครับผม
อืม ครับ ชัดเจนฮะแล้วก็เห็นบรรยากาศที่ดีหวังว่าวันนี้ที่ขุขันธ์นะครับตำบลลมสักจะเป็นพื้นที่ที่ผู้คนออกมาใช้สิทธิ์กันอย่างสูงเป็นประวัติการณ์ครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณทางคุณพรมากครับที่ร่วมรายการครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ มันไม่ใช่เรื่องผิดนะฮะถ้าเกิดว่าในพื้นที่จะสะท้อนความต้องการว่าเขาต้องการให้สสเนี่ย หรือคนที่อาสาเข้ามานั้นมาแก้ปัญหาในพื้นที่เรื่องอะไรแล้วมีแนวทางที่จะทำให้ชีวิตของคนในพื้นที่นั้นดีขึ้นกว่าเดิมได้มากน้อยขนาดไหน